สวัสดีค่ะ วันนี้ผมจะมาสอนวิธีการเตะขานะคะ เตะขา ให้ทำยังไงเคล็ดลับในการเตะขาแล้วทำให้ ว่ายน้ำได้เร็วนะคะ การเตะขาฟรีสไตล์ค่ะ วิธีการฝึกจากบนบกก่อน วิธีการคือนั่งบนขอบสระ หรือหาเก้าอี้ก็ได้นะคะ ลองดูนั่งแค่ช่วงประมาณขา เอาก้นนั่งหรือประมาณขึ้นมา ประมาณขาประมาณครึ่งหนึ่งของน่องนะคะ เวลาเตะ <coughs> ปลายเท้าอย่าไปเกร็งให้ชี้ไปข้างหน้าแบบนี้นะคะ แต่ไม่ต้องเกร็งจนเหมือนเท้าแบบ เล่นบัลเล่ อย่างนี้นะคะ เอาแค่ ชี้ไปข้างหน้าแค่นั้นพอ เสร็จแล้วเวลาเตะก็คือ ยกขึ้นยกลง เราจะใช้ ขากล้ามเนื้อตั้งแต่ตรงนี้ยกขึ้นแล้วลง นะคะ อันนี้คือการฝึกวิธีการฝึกง่ายๆ แล้วเวลาเตะ ไม่เตะ ให้ระยะกว้างขนาดนี้นะคะ เอาแค่ นี้พอ แค่นี้พอนะคะ แค่นี้ก็ทำให้ไปได้เร็วแล้วเหมือนกันนะคะ ส่วนใหญ่คนที่เตะแล้วไม่ค่อยไปคือเตะขาแบบนี้ค่ะ งอ เวลาไปเตะไปข้างหน้า อีกข้างหนึ่งดึงกลับ ไปข้างหน้าอีกข้างหนึ่งดึงกลับ ก็เลยไม่ค่อยไป เพราะฉะนั้นเวลาเตะเตะขาตรงๆ ขาทั้งขาตรงหมดเลย ใช้ กล้ามเนื้อตรงนี้ในการยกขึ้นลง ขึ้นลงเตะสลับกันแบบนี้นะคะ ลองฝึกดูโดยที่ นับ1ถึง10 ก็ได้ค่ะ สัก 5 เซต 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 แล้ว เอาไปเท้าไว้อย่างนี้นะคะ บางคนที่เพิ่งเริ่มใหม่ๆ จะรู้สึกว่าเกร็งปวดท้องแล้วขาจะยกไม่ขึ้น ให้เกร็งหน้าท้องนิดนึงแล้วยกขาขึ้นมานะคะทำอย่างเงี้ย5เซตค่ะ เซตที่ 2 1 2 3 4 5 6 8 9 10 มีเซตที่ 2 เอาลองไปฝึกกันดูนะคะ อันนี้จะเป็นเคล็ดลับในการช่วยให้คุณเตะขาได้เร็วขึ้น และว่ายน้ำได้เร็วขึ้น เรามาติดตามกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ ขอบคุณค่ะ